มาเอาน้องคนนี้มามามา
อ้าวน้ำขิงสิอุ้มน้องเนาะตอนนี้เนาะ
คุณไปเอาอีอันนั้นผู
อยากอุ้มน้องเฮ็ดจั่งใดซั่น
คิงเฮ็ดจะได้ก็อยากอุ้มดึงมือออก
อันนั้นพูดอีหัวโลนพูด
หอมหอมน้องแอนติล่ะ
เอาหอมน้องแหน่ติ
หอมเบิ่ง
หอมเบิ่งเอาหอม
หอม หอมแก้มเบิ่ง อุ้มได้อยู่บ่
โอ้ยน้ำลายเหืออยู่อยู่ควรเอ้ย
ฮะ อุ้มได้อยู่บ่ล่ะ บ่ ใช้เอาผ้ามาเช็ดขี้มูกให้มันนั่นติ เช็ดขี้มูกให้อีคิงหันเช็ดขี้มูกให้น้อง
เช็ดขี้มูกให้น้องแหน่อ่ะ
เช็ดขี้มูกให้น้องเนี่ย เออ คอยเช็ดติคอยเช็ดคอยเช็ด เออ พ่อพ่อ หอมแก้มมันนำ หอมแก้มนำ หอมแก้มนำ หอม
หอมไว้ไว้
หอมหอมเอา
หอมให้มันถึง
หอมหอม
นี่มันอยาก
มันกลงบ่ได้มันค่ะ
หอมเอาหอม
หอมแก้มมึง
หอมก่อนหอมก่อน กันบ่หอมก็เอามาฉันขอสิเอามา
เออ
มันบ่หอมแก้มน้องก็ได้
เออเอาออกเออหอมบัดนี้ หอม หอมไม่ไหว
กลมลงมันเติมที่ละ
อุ้มดีๆได้อุ้มดีๆได้น้อง นี่
อ่ะแนบมาเบิ่งน้องนี่ติน้อง
แน่มึงหน่อยติ แน่มึงหน่อยติ
อืมอ่ะเอาหอมบัดนี้เออเช็ดหมวกออกแล้วหอมหอมแก้มน้อง
เนี่ยที่หูติดน้อง
โอ
หอมหอม้ บุยโอ้ เอา เอาให้แม่วะ
แน่เอาให้แล้วบัดนี้แน่
อืม
เอ้ โอ้โอ้โอ้ย
เออโหจะเอาบอมใส่มา
มันบุดออกมันก็จะ ใส่หาย โอ้ย
จะใช่บอมมันบ่ล่ะ บ่ จะใช่บอมให้น้องบ่ บ่ขิง ใส่ดีๆติล่ะ
เออ
เออ
แน่
แน่ใส่เป็นเอาหอมบัดนี้
หอม
เอาหอม
หอมมึง
ไปไป หอมไปไป
ปัว อู้ เอ้าน้องหอมเพิ่นคือเลย เอ้า
แน่น้องไห้อีกเด้ เอาบัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดอะ สิเฮ็ดจั่งใดอะ สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ สิเฮ็ดหยัง
ฮะ
ฮะ เงินน้อง
เงินน้องบ่
ตามโบนะ
โอ้นมน้องหานมน้องเดี๋ยวนมน้องมาให้กิน หานมน้อง
แล้วก็อ้าปากอีเด้ออีพูดอย่ามาเว้ย
ยังสิเอาน้องนอนบ่หั่น เช็ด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 
โอ้ยเนี่ยว่าบ่เป็นมามามาเพิ่นว่า
เอาเอาเอาผ้าออกก่อนดิ
เอาผ้าออกก่อนสิเอานอนบ่อนใดก็ได้
แม่ว่าแม่ยาบอกว่าคุณเอาของออกบ่เป็นเพิ่นหมายความว่ายาบ่เป็น เออ น้องเนาะ
อู้
โอ้ย เฮ็ดจังได๋วะนี่ แต่เราก็คมขี้ออกเด้อ จับนี่
อืมจักอิหยังได้เหย
โอ้อุ่นนะวะ ตัวบ่แม่น้องบ่ฮะ
เนี่ยสุบตีนน้องเฮีย
สบตีน
สุบตีนน้องเฮียบัดนี้
ใส่
จะหาใส่แล้วนี่ตีนอยู่ใช้ตีน
ทั้งบุ่มจะบ่มีลำไรเนาะ
น้องนอนนะวะ
น้องนอนเลยโอ้ยน้องนอนจบเจือเอาไปใส่กับเม็ดเสมอไอ้บ้า น้องก็นอนเซ้ยบาดนี้แล้วเรียบร้อยเอาน้องนอนสิไปหาเด็กนะวันนี้น้องกิน แต่สิไปเด่นใจตกเอาน้องนอน
ประเด็นไป
ไปเด่น ไปเด่น
หาเด่นเพิ่นไป
ไปเด่นแน่
อยู่กำพี่น้องเอ้ย
แม่มันนำใส่
ว่า
โอ้ยบางสีอันนี้เด้อ
บ่ดึงบ่ดึงมันสิขาดนะมันสิคม
สีได้กันหน่อยเห็นดึงดึงเลย
โอ้ขัดใจเด้ของขัดใจ ขัดใจกันมามาเอาน้องเลยก็เลยสื่นมาอันนี้ไปเด่นบ่ไป
ไปน้องเด้อใส่ซบตีนให้น้องกันติ ส่งก็บ่ใส่เนาะ ส่งเจ้าหาก็บ่ใส่น้องพี่ เอออัดไว้แน่
ใส่ตีนใส่ตีนใส่ตีน
ใส่ตีน ใส่ชอบตีนให้น้องนะ
โอ้ของกินนี่สั่งสิกินเนาะหักษาเนาะ
คนย่างใกล้
ไม่ตาย
ย่างใกล้อยู่ในอันนั้น อยู่ในกล่องกระดึง
อิหยังคือถอดถุงตีนน้องออกเลย จะสิใส่ให้ไหมบ่ ฮะ
อืมผักกระเสกินตำหูแรง
เออคืออยู่หรอ
ผักเสความอ่อน อ่าน้องเงินเลยดังเนี่ย
ถือเอามาให้ไว้ก่อน
ใส่ดีๆใส่ดี
ใส่ดีๆให้น้องใส่ดี
ไปกินนี่น้ำเขามันก็ความอ่อน
น้ำถือกับผูมาอ่อนๆนะ
เพิ่งไปแก่แล้วนี่เขา
ตำบักหุ่งมึงยาน มากบรรทัดตำบักหุ่งยาน
หุ่งยักษ์มามาตำหุ่งเลย
ยังหน่อยหนึ่ง
ๆใส่ดีๆระวังนิ้วน้องหักเลยเฮ้ย
ก็อยู่ในตู้เย็นตำบักเทศนี่
นิ้วให้นี่เนาะไอ้ห่า
ตำบักเบิด
เอ้า ใส่ก็บ่ถือกบาดนี้เอ้า หึ
ๆแม่ใส่บ่ได้ให้แม่ใส่บ่
นุ่นน้องเด้ นอนน่ะบ่นอนอยู่ไส
ก็ต้องบอก
จำมันสิบ่นอนมื้อแดง จำมันสิบ่นอนมันนอนแต่เห็น
กินน้ำหอนตลอดพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนั้นก็คือของกิน เขาเอิ้นว่าอยู่กำเนาะ ฟังว่าเอิ้นอยู่กำพี่น้อง
แม่ห่อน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  ห่อน เจ้าฉีกเคยห่อน
มันสิจะได้แห้งหายจัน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  แห้งซิกกันเขาซิกกันเขาก็หาย
เอา
ไอ้เพื่อนกูกาป้าไปเนี่ยคอยมือ
เอาจัดบอลให้น้องดีๆนะ
มันหายจนเมื่อยเลยก็มาอู้เอา
แอดก่อนให้น้องเอาน้องนอน
อุ้มเอง เอา
กูบ่ตะลองนอน้เด้ออยู่เอ้าตายคักกว่านี้น้องนี่
เอ ยพระบับปีบีบาดนี่ เอานั่งเหยียดขานั่งเหยียดขาเอาอุ้มเอาอุ้มเอาดีๆอุ้มเอาดีๆนั่งเหยียดขา
อย่าเด้อตึกอยู่
นั่งเหยียดขาลงนั่งเหยียดขาเอาเออเหยียดขาแนวใดเหยียดขามามานั่งดีๆอุ้มเบิ่งมันเหี่ยวใส่เพิ่นเปียกเบิดมามานั่งเหยียดขา
น้องเหี่ยวใจล่ะ
อืมนั่งเหยียดขาเด้อเหยียดขานี่แนวนี่เหยียดขาเออเหยียดขาซื่อๆเออแนวนี้เอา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 
โอ้ยมือโดอยู่
เอาอืมอืม
เอาโอ้
ไปว่าวันชินนะบ่มา
ซื้อเอาข้าวปุ้นกินใหม่ก็ตำมาเถอะ
คิง อุ้มน้องบ่หอมน้องในบาทหนึ่ง
หอม
กอดน้องกอดน้อง
ถามหาเจ้าเขาว่า
หอมหน่องบาทหนึ่ง
เจ้าบ่คือบ่มาเขาว่าวันชินนะบ่มาเขาว่า
กอดน้อง เออโอ้คักหลายคิง
อืม
เอ้า
ตามมาวัดเด้อ
อืม
ที่มันติดบัตรกับเจ้าบ่จักบ่คิง
อยู่ว่าเว้าในโทรศัพท์ให้ออกมา
เออ
เออไปจีหอม
เอ้า
เป็นบัตรนะฮะ
<laughs> เออติดบัตรกับเจ้าบ่จักฮะอ่ะ
บัตรน้ำเอื้อยเด้อบ่จ๊ะ
เออติดบัตรกับติดบัตรกับน้องน้ำขิงได้ให้มันเป็นบัตรเอาหอมน้องก่อน
หอม
หอมน้อง
เร็วเจนวันเดียวแม่มันยามเงื่อมยานี่
หอมน้องเอา
น้องแหงยังซื้อน้ำข่อย
ยางมา โอ้ย
หอมหอมเพาะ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 
พระพระ
อ่ะ
ฮะ
ข่อยแล้วมาขาย
เอานอนน้องเอง
เอาเอาเอานอนเองก็เอานอน
อากาศดอกมันยังเหลือบัดเดียวเอาไปโหลด
โอ้ยจะเป็นบุญน้อคิงน้ออยากให้น้องนอนเองเอาน้องนอนเองอยู่พู้สิเอาได้อยู่บ่เด้พู้
เออ เดนี่เดเอานอนนอนเองเออเออ
โอ
เอ้อ
มะม่วงเด้เห็นเอาไว้
ได้แล
อืม้
ว
เออไปไปไปกินอันนั้นผมไปพู้ไปซื้อนะพู้
เออ เอา เอาไปไปไปซื้อไปอันนั้นซื้อ
ไปซื้ออันนั้นไปซื้อนมผมไป
ซื้อนมพวกนี้
ยังยังว่า
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง